ชื่นชมกุ๊บกิ๊บลงโทษน้องเป่าเปาลั่นคราวนี้นางสำนึกครั้งแรกใหญ่ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักสำหรับน้องเป่าเปาลูกสาวคนโตของกุ๊บกิ๊บและบี้ที่ปัจจุบันอยู่ในวัย 4 ขวบ ก็เต็มไปด้วยความสามารถหลากหลายทั้งร้องเล่นกีฬาเต้น เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆค่ะ แต่ตอนนี้นอกจากที่เป่าเปามีน้องสาวเป็นน้องเป่าเป้แล้ว ก็เห่อไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่ทั้งอุ้มทั้งกอดหยอกล้อน้องตลอดเวลา แต่ล่าสุดพี่น้องถูกจับแย่ง เนื่องจากพี่น้องเป่าเปาดื้อหนักมาก ทางด้านกุ๊บกิ๊บถึงกับลงบทโทษสุดโหดสำหรับลูกสาวคนโตพร้อมระบุข้อความว่า Sad Little Girl วันนี้ทำวีรกรรมเยอะแสบมากเลยมีเด็กโดนทำโทษค่ะ ช่วงนี้แสบมากต้องโดนดัดนิสัยไม่ให้ออกไปบ้านป้าไม่ให้เจอใคร แต่ป้ามารับน้องออกไปได้แม่ดูคนเดียว ป้าเลยมาช่วยชีวิตก็เลยมีอาการพร่ำเพ้อคิดถึงน้องมากดราม่าหนักมาก เจอดัดนิสัยทั้งทีคราวนี้นั่งสำนึกใหญ่ นี่ก็แอบอัดคลิปไปต้องกั้นขำไปทำเอาพี่ๆแฟนคลับต่างอดสงสารและเอ็นดูน้องเป่าเปาไม่ได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่างก็พากันชื่นชมคุณแม่ในการเลี้ยงดู ที่มีการสั่งสอนด้วยความอ่อนโยนลงโทษในเวลาเด็กดื้อค่ะ
นอนค่ะ
แม่หนูจะนับแกะ ถึงที่เป่าเป้ถึง แกะตัวที่หนึ่งแกะตัวที่สองแกะตัวที่สามแกะตัวที่สี่แกะตัวที่ห้า แกะตัวที่หก แกะตัวที่เจ็ดแกะตัวที่แปด แกะตัวที่เก้าแกะตัวที่10แกะตัวที่11แกะตัวที่12แกะตัวที่13แกะตัวที่14
นับแกะทำไมคะ
ก็เพราะ ว่าหนูคิดถึงน้อง แกะตัวที่1แกะตัวที่2แกะตัวที่3แกะตัวที่4แกะตัวที่5แกะตัวที่6
แล้วเมื่อไหร่ลูกจะหลับ
ตัวที่ ก็หนูนับแกะไง แกะตัวที่ แกะตัวที่11 แกะตัวที่12แกะตัวที่13แกะตัวที่14แกะตัวที่15แกะตัวที่16แกะตัวที่21แกะตัวที่22แกะตัวที่23แกะตัวที่24แกะตัวที่5แกะตัวที่6แกะตัวที่7แกะตัวที่8แกะตัวที่9แกะตัวที่30แกะตัวที่31แกะตัวที่32แกะตัวที่33แกะตัวที่44แกะตัวที่55แกะตัวที่16แกะตัวที่5
นอนได้แล้วค่ะ ไม่ต้องนับแล้วค่ะ หลับได้แล้วค่ะ หลับตาค่ะ
ปอเป้ อยู่ในหมอหรือเปล่า ไม่ได้อยู่ ปอเป้ แม่คิดถึงน้องน้องใช้หมอนนี้ตลอดเลยหนูก็เลยกอดน้องหนูก็ เลยกอดหัวน้องอย่างนี้ หมาหนูนอนไม่ได้ตอนที่เราเป่า